วิธีจะทำให้กุ้งกรอบกุ้งเด้งนะครับใช้โซดาท่านผู้ชมนะฮะ เปิดโซดาเลยครับ นะครับผมมา ท่านผู้ชมเอาอีกอีกหน่อยมานี่ครับ
โอ้โห
ว้าว
ยั่วสุด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับที่จะมาทำอาหารให้ได้ชมกันเป็นประจำนะครับเป็นช่วงโควิดที่ระบาดหนักและรุนแรงก็พาไปไหนไม่ได้นะครับก็พามาอยู่ในฟาร์มในสวนมาเอาบรรยากาศ สบายๆให้ได้รับชมกันนะครับแล้วก็เมนูวันนี้กุ้งแช่น้ำปลาเป็นกุ้งจาก ทางฟาร์มเราเองที่เลี้ยงไว้นะครับเป็นกุ้งแม่น้ำวันนี้นะครับก็จะพา ไปตักกุ้งแล้วก็จะมาทำเมนูนี้ให้ชมกันครับเดี๋ยวเราไปตักกุ้งก่อนเลยครับไปครับผมมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็มาตักกุ้งกันเช่นเคยหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำเป็นกุ้ง ย่างเนยกระเทียมให้ชมก็ใช้เป็นกุ้งไซส์ใหญ่นิดนึงวันนี้ก็จะใช้เป็นกุ้งไซส์เล็กประมาณสี่สิบกิโลเพราะว่าทำกุ้งแช่น้ำปลาจะอร่อย มากนะครับท่านผู้ชมมา วันนี้ก็ ไม่ได้พาชมบ่อก็เหมือนเดิมนะเป็นบ่อ ปูนซีเมนต์เนี่ยก็จะเป็นการเลี้ยงน้ำใสเป็นกุ้งน้ำใสนะครับรวมถึงเป็นปลาสลิดด้านนู้นแล้วก็มีหอยขมด้วยนะครับเป็นปลาสลิดบางบ่อจริงๆนะฮะบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิดนะครับ นะฮะเป็นกุ้งเป็นปลาทับทิมด้วยแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็น บ่อ อนุบาลลูกกุ้งนะครับแล้วก็จะเป็นบ่อหอยขมน้ำใสเราจะมีทั้งหอยขมน้ำใสแล้วก็หอยขมธรรมชาติที่บ่อด้านนู้นด้านนอกนั้นนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราจะมา ตักกุ้งกันท่านผู้ชม มาครับ วันนี้คัดกุ้งไว้เลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ของท่านผู้ชม ที่จะได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราตักกุ้งก่อนนะครับวันนี้ก็กุ้งอย่างที่บอกประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะก็ประมาณสี่สิบกิโล นี่นะฮะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม เราก็จะมีน้ำแข็ง น้ำแข็งนะครับนี่นะฮะ เราก็จะน็อกเพื่อให้กุ้งสลบ นี่นะฮะก็จะเป็นการปิดชีพกุ้งอีกวิธีหนึ่ง โดยที่ให้เนื้อกุ้งเนี่ยยัง ยังมีความ กรอบความแน่นของมันอยู่นะฮะของตัวกุ้งนี่นะฮะนี่นะครับแต่ขออนุญาต ไม่ให้ชมตอนน็อกนะครับโอเคกล้อง เบอร์นี้นะครับโอเค ตักครับตักครับ กุ้งไข่ที่ไม่ได้ไซส์เราก็ เอามาทานได้ครับนี่ฮะรวมถึงขายได้ด้วยครับนี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะกลับไปชมนิดนึงอันนี้หนีไม่เจ็บนะครับไซส์นี้นี่นะครับอันนี้ก็ไข่นะครับแต่ก็ คือแม่กุ้งอ่ะไม่ได้ไซส์นะครับนี่นะครับคือเราปล่อยเลี้ยงรวมกัน ก็จะท้องประมาณนี้แหละครับ ไม่ใช่แม่พันธุ์นะครับผมนี่นะฮะ ทานได้ขายได้ครับผมไซส์นี้นะครับ น็อกครับ โอเคครับท่านผู้ชมระหว่างที่เราน็อกกุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาชม ส่วนผสมที่เราจะ ทำกุ้งแช่น้ำปลากันนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาชมกันเลยก็จะเป็น น้ำปลานี่น้ำปลานะครับผมแล้วก็จะเป็น น้ำตาลมะพร้าวหรือจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับเราจะใช้เป็นทำเป็น น้ำ ที่เราจะ แช่กุ้งกันนะครับแล้วก็จะมีเกลือที่เราจะใช้ในการล้างกุ้งนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีโซดานะครับแล้ววันนี้ก็จะทานคู่กับอ่า เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวนะครับนี่นะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวของเชฟชวนชิมนะครับวันนี้เรา ไม่ได้ทำให้ชมนะครับก็กลับไปชมคลิปเก่าๆได้ของน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวแล้วก็เป็นน้ำจิ้มอ่าสุกี้ที่เราจะทานกับอ่ากุ้งย่าง จับกุ้งขึ้นมาย่างด้วยวันนี้เนื่องจากเป็นอ่าวันเกิดของน้องสาวนะครับนี่ฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ โอเคเดี๋ยวเรามาล้างกุ้งก่อนนะครับผมก็ไซส์ประมาณสี่สิบตัวโล ถึงประมาณห้าสิบตัวโลนะครับ เราก็นำไปล้าง ทำความสะอาดหนึ่งรอบนะครับ มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ กุ้งของเราก็เลี้ยงโดย เป็นออร์แกนิกนะครับ จะไม่มีสารเร่งสารอะไรทั้งสิ้นก็จะมี เป็น แร่ธาตุ ช่วยเสริมนิดหน่อยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอาหารปกติเลยนะครับ คือถ้าเกิดกุ้งสดเงี้ยท่านผู้ชมจะทานทั้งหัวเลยก็ได้นะครับ อ่าเมนูกุ้งแช่น้ำปลานี่นะครับ นี่คือสดจริงๆสดมาก นะครับ นี่นะฮะ ก็จะ แกะออกมาประมาณนี้นี่นะฮะ อันนี้ก็ทานได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยขี้แทบไม่มีนี่ฮะ ดึงนี่ออก แค่นั้นเองนะครับ นี่นะฮะ แกะเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ โอเค นี่นะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเหลือ ช่วงหางไว้นึงเนี่ยตกแต่งจานได้สวยนิดนึงนะครับนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวขอแกะให้เสร็จก่อนนะครับท่านผู้ชม กุ้งเราแกะเปลือกเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ เราก็จะมาล้างกุ้งกันอีกรอบนึงนะครับ โดยการ ลงเกลือไปเลยครับ ลงเกลือนะครับนี่นะฮะ เห็นหลายท่านนะครับหลายช่องที่เขาทำกัน โดยการใช้แป้งมันล้างนะครับก็คือว่าอย่างกุ้งเราสดอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องใช้แป้งมันนะครับเพราะแป้งมันจะทำให้กุ้งที่สดเนี่ย หมดรสชาตินะครับท่านผู้ชมนะฮะ พอลงเกลือเรียบร้อยแล้วก็ เติมน้ำนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ เติมน้ำเลย ไม่ต้องใช้แป้งมันนะครับ เดี๋ยวความสดความหวานของกุ้งเนี่ย จะหมดไป ถ้าเกิดเรา ใช้แป้งมันล้างนะครับ กุ้งสดของเราอย่างนี้ ใช้เฉพาะเกลือล้างขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะนี่นะฮะ แล้วเราก็นำกุ้งของเราไปล้าง อีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมกุ้ง ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็จะมา ทำการผ่าหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็นำกุ้งมาผ่าหลังนะครับผม นี่นะฮะ กรีดลงไปด้านหลัง นี่นะฮะ กุ้งก็จะมีเส้น วัฒนโทษนะครับจะเป็นขี้กุ้งนะฮะนี่นะฮะเราก็ดึงออกเลยนี่นะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีไม่เยอะหรอก สำหรับขี้กุ้งนะครับ นี่ฮะทำความสะอาดเรียบร้อย เก็บไว้ก่อนครับแล้วก็ ทำอย่างนี้ ทุกตัวนะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับ สังเกตดูว่า กุ้ง แม่น้ำกุ้งกำกามเนี่ยฮะน้ำใสค่อนข้างที่จะไม่มีขี้นะฮะนี่นะฮะ จะสะอาดมากนะครับนี่นะครับ ใสๆเด้งๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ชัดไหมครับ เดี๋ยวอาจจะส่องนิดนึงนะครับนี่ฮะ ใช้เป็นโซดานะครับ นี่นะฮะวิธีจะทำให้กุ้งกรอบกุ้งเด้งนะครับใช้โซดาท่านผู้ชมนะฮะ เปิดโซดาเลยครับ นะครับผมโอเค นะครับเราก็ ใช้ โซดาลงไป ล้างนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอเคครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ ลงไปน้ำแข็งนะครับ ลงไป นี่นะครับ แช่ไว้สักครู่นะครับท่านผู้ชมออยู่ที่บ้านก็สามารถนำเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับเป็นตู้ช่องอช่องชิลธรรมดานะครับไม่ต้องเป็นช่องแช่แข็งนะครับนี่นะฮะ ล็อกน้ำแข็งแล้วก็ เข้าตู้เย็นได้เลยแต่วันนี้มาอยู่ที่ฟาร์มเราไม่มีตู้เย็นนะครับตรงนี้แล้วก็ พักไว้ก่อน เราก็จะมาทำน้ำเป็นน้ำ ที่จะ แช่กุ้งนะครับเป็นน้ำปลานี่นะฮะ โดยการนำกระมังมา กระมังมาเลยท่านผู้ชมนี่ฮะ เราก็ลงเป็น น้ำปลานะครับลงไปเลยประมาณสามช้อนโต๊ะนี่นะฮะ จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปครับ แล้วก็ ละลายเลยครับ แค่นี้พอนะครับท่านผู้ชมอ่าหรือท่านผู้ชมจะเติมเป็น ผงชูรสด้วยก็ได้นิดหน่อยได้นะครับแต่ดอดลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการทาน ทำทานง่ายๆได้ที่บ้านนะท่านผู้ชมไปซื้อกุ้งจากตลาดมาก็ได้ครับขอให้เลือกกุ้งสดๆนิดนึงนะครับอ่ากับเมนู กุ้งแช่น้ำปลานี้นะฮะ แดดเริ่มส่องแล้วท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ ฝนตกแดดออก เชฟชาติก็สู้นะครับ ไม่สู้ไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากท่านผู้ชมสู้ๆด้วยนะครับกับสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักและรุนแรงณตอนนี้นะครับ ดูแลสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ น้ำเราก็ได้นะครับนี่นะฮะที่จะ แช่กุ้งแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็มี เป็นตะกร้านะครับ แล้วก็นำกุ้งเรา ใส่ตะกร้าเพื่อที่จะสะเด็ดน้ำนะครับ อันนี้เป็นการแช่น้ำแข็งรวมถึงโซดานะครับ อ่ะสังเกตดูที่กุ้งเราก็จะ ใสรวมถึง เด้งมากนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวพักให้สะเด็ด น้ำนิดนึงนะครับ สะเด็ดน้ำแล้วนะฮะ นำลงไปแช่เลยครับผมนี่นะฮะ ห้องห้องห้อง ห้องทำไม เด็กวิ่งนะฮะในวันนี้เปิดฟาร์มให้เด็กเข้ามานิดนึงมาชมไก่ชมปูชมปลานี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีท่านผู้ชมนี่นะฮะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจัดจานกันนิดนึงท่านผู้ชมนี่นะฮะ เลยเราก็จะลงเป็นผัก watercress นะครับอันนี้คือ จากทาง ฟาร์มทางสวนเราเองที่เราปลูกไว้นะครับนี่นะฮะ เป็น watercress เขียวแล้วก็ แดงนะครับแล้วก็อาจจะมีสีที่แบบกลายพันธุ์นิดนึงเพราะเราปลูก ติดกันก็จะมีสีแบบ ผสมผสานระหว่างเขียวกับแดงนะฮะนี่นะฮะกลายพันธุ์แล้วนะครับนี่นะฮะถ้าแดงล้วนๆก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่นะครับ ถ้าเขียวล้วนก็จะประมาณนี้นี่นะครับ ลงไปเป็น หัวจาน นี่นะครับ การจัดจานก็ เอาที่ท่านผู้ชม สะดวกเลยครับ ตามไอเดียเลยนะครับ การทำอาหารก็เป็นศาสตร์ ศิลป์ด้านหนึ่งนะครับก็เป็นศิลปะด้านหนึ่งนะครับ อร่อยอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีการเอ่อเขาเรียกว่า มีความสวยงามอยู่ในตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม จัดจานโดยโดยเบื้องต้นนะครับนี่นะฮะประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะเรียงกุ้งของเราลงไป แช่มา ประมาณสิบนาที นะฮะ กุ้งก็เปลี่ยนสีแล้วนะฮะ นี่นะครับสีกุ้งก็จะ อ่า นี่นะครับมีสีเข้มขึ้นมาเนื่องจากเป็นน้ำแช่เป็นน้ำปลานะครับกับน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับได้หมดนะครับหรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้แต่ความหอมจะสู้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวไม่ได้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ เอาหางสอดนิดนึง เพื่อความสวยงามนะครับนี่นะฮะ ลงไปเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับโอเคสอดหางเรียงไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมชอบทานผักเยอะๆก็ลงไปได้เลยนะครับจะเป็นกะหล่ำปีหรือจะเป็นแครอทแครอทได้หมดนะครับท่านผู้ชมทานผักเยอะดีมากเยี่ยมมากนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็น พริกชี้ฟ้าแดงเพื่อให้สวยงามนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นการ เพิ่มสีสันเพิ่มมูลค่าให้กับ อาหารของเรานะครับ ประมาณนี้อ่ะลงไปนี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยมิ้นท์หรือว่า สะระแหน่ของเรานี่ฮะ ลงไปเพิ่มสีสันให้กับ อาหารของเรานะครับท่านผู้ชมทำทานง่ายๆได้ที่บ้านนะครับซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ขอให้ท่านผู้ชมเลือกอ่า กุ้งที่ มีความสดนะครับ เปลือกต้องใสนะครับเวลาเลือกซื้อกุ้งนะครับเนื้อแน่นเปลือกใสนะครับเวลาเลือกกุ้งนะครับ ท่านผู้ชมง่ายมากเลยการเลือกอ่าซื้อกุ้งนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม โอเคไหมครับ จานประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะหน้าตา เราก็จะมี ใช้เป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวของเชฟชวนชิมท่านผู้ชมนี่นะฮะ โอเค ไปครับเหมาะกับการทาน เป็นอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลหรือว่าเป็นสัตว์น้ำนี่ฮะนี่นะฮะถ้าเป็นซีฟู้ดสูตรแดงก็เหมาะกับการทานหมูทานไก่ทานเนื้อนะครับนี่นะฮะหน้าตาชัดๆนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาต ท่านผู้ชมมาทำให้ชมประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ ก็ขอเชิญเจ้าของวันเกิดวันนี้นะฮะ น้องแอน <laughs> เราสวอปกันแล้วนะครับเราก็คือเราตรวจเขาเรียกว่า antigen test ใช่ไหม
เอาเพื่อความปลอดภัย
เอ อ่านี่นะฮะ
ส่งมอบ
มอบให้ว่าไม่สามารถเอาไปซื้ออ่ะเขาเรียกว่า ซื้อเค้กมาให้ได้ก็เอาของในฟาร์มเรามาทำให้น้องสาววันนี้นะครับนี่นะฮะนี่นะครับ ลองพี่ทานให้ทานให้ดูไหม
แต่ว่ากินไม่ได้ แพ้กุ้ง
นี่ฮะน้องสาวแพ้กุ้งนะสงสารตากล้องด้วยตากล้องก็แพ้กุ้งอีกนะฮะโอ้นี่
โอ้
อันนี้เชฟชาติขอทานให้ชม เยอะๆเลยนะฮะ โอเค
อื้อหือยั่วเลย
นะนี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ราดน้ำจิ้มลงไปนะครับ อ่านี่นะฮะ โอ้พริกธรรมดาไม่ได้เชฟชาติต้อง ทั้งที มาเดี๋ยวเราทาน พริกจากสวนเราเองออร์แกนิกนะครับอ้าวนี่ครับขอน้ำหน่อยล้างก่อนนะครับท่านผู้ชม ล้างนิดนึงเผื่อมีฝุ่นนะครับ เออ ไม่กินจริงอ่ะ
ไม่กินหรอก กินให้กินยั่วให้กินยั่ว
พี่เหลือกล้ามไว้แล้วก็หางไว้เพื่อจัดจานให้สวยงามนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะมอบให้น้องสาวนะครับมา ท่านผู้ชมเอาอีกอีกหน่อยมานี่ครับ
โอ้โห
มา
ยั่วสุดๆ
โหคือจมูก พริกคือจมูกเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ พริกกะเหรี่ยงนี่นะไม่ต้องมองต้นนู้นนะฮะต้นนู้นไม่ใช่พริกนะครับ นี่ก็พริกกะเหรี่ยงนะครับ โอเค อร่อยมาก ท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ชมแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่าคลิปนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ